จากกระทง ปีแรกของเวนิสใช่ไหมคะ
นะคะ
ทรงผม หน้ามาจ้ะ ตอนนี้เราอยู่หนองปึ๋งหนองปึ๋งหนองปึ๋ง ตะกี้ ตอนลอยเราไม่ ได้ถ่ายนะจ๊ะ
พาไปดูนู่นแป๊บนึงไปดู
ต้องไปดูทางนู้นหรือเปล่า
อ๋อ
ตะกี้เขาขายไหมดอกไม้ไฟไม่ขายหรอ
อืม
เออมืดตึก
มืดนะ